What's in our car เรียลจริงๆ ห้ามเก็บห้ามล้าง อี
โอ้โห มึงเลียวไปปะ
มึ
มึงมันมีเปลือกกล้วย
ง ประเทศไทยแน่หรือ มึงอ่ะพร้อมจะเปิดท้ายขายของใช่ปะ
ไม่ แค่ลืมเอาลง ขนาดกุญแจยังเป็น feel black and white เลยเหรอ
เออ ใช่ มินิมอลสุด
น้องบลู
รู้สึกสกปรกมากๆ
ๆใช่
ชัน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 โอ้โห
สกปรกคนละแบบ อันนี้ใช้แล้วหรือยังจ๊ะ
ใช้แล้ว
อิวเขาเป็นคนเดียวที่เก็บของชำร่วยงานแต่งและใช้จริง
ของเพื่อนและใช้จริง
ขอโทษที่ต้องอุทาน
ไหนเล่าสิ
ไหนเล่าสิ
อะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ วันนี้นะคะจะเป็นวันที่เราเปิดรถครั้งแรก
คือ เราเชื่อว่าคนน่ะต้องการ EP นี้มากๆเลยเว้ย เพราะว่าเราอ่ะเปิดทุกอย่างแล้ว ยกเว้นรถของเรา แต่เชื่อหรือไม่ว่ากูหนักใจมาก
ทำไม
เพราะว่า condition ของพวกเราคือห้ามเก็บอะไรสักอย่างในรถเลย
ใช่เรียลจริงๆ ห้ามเก็บห้ามล้าง มาดู What's in our car
ขอดูรถเนคนแรกได้ป่ะ คนที่ขับรถน้อยที่สุดอ่ะ
ก็ได้
ก่อนอื่นนะ รถพี่เนะยี่ห้ออะไรคะ
Audi TT สีเหลืองค่ะ ได้มาตอนแต่งงานค่ะ
อ่ะถ้าให้คำนิยามของรถมึง มันเป็นยังไง
เจ้า Bumblebee มันน่ารัก
Bumblebee
เออ Bumble เหรอ กูเรียก Bubble
Bumblebee
มันชื่อบัมเบอร์บีมึง
อ๋อเรียกผิด
Bumblebee ของเนะที่เป็นรถ2ที่นั่ง ที่ตั้งแต่แต่งงานมา2ปี รวมๆแล้วระยะเวลาการขับน้ำจะไม่เกินเดือน
กูว่าเลขใหม่น้อยมาก
น้อยมากๆ
ขอบอกก่อนเพราะชอบนั่งมอไซค์มาก แล้วก็ชอบมีคนอื่นให้ขับให้
เออ
ไม่มีคนขับรถประจำนะคะ ก็เลยเป็นแบบ you drink I drive บ้าง บางทีไม่ได้ drink ก็อยากให้เขาขับนะ
ขี้เกียจ
หรือบางทีก็แบบขอติดรถไปด้วยบ้าง
ขี้เกียจ
หรือบางทีจะไปไหนก็ตาม มึงมาบ้านกูก่อนไหม เพื่อจะอยากไปกับกู
ทำไมมึงถึงเลือกคันนี้รุ่นนี้
คือรถเนี้ยเป็นรถในฝันตั้งแต่กูอยู่ม.5 ม.6
เฮ้ย นานขนาดนั้นเลยเหรอ
กูไปบ้านไอโม่เป็นบ้านเพื่อน แล้วก็พ่อเขาว่ามี Audi TT แล้วกูรู้สึกว่ามันน่ารัก แล้วพอโตมาก็ยังรู้สึกว่ามันน่ารักเสมอนะ
ก็เลยอยากได้เอาที่ทีมาตลอด
มันเป็นรถสปอร์ตที่ไม่ได้ดูแบบแย่แม่เข้าใจปะ
คนอยากได้คันนี้ตั้งแต่ม.5 ม.6 แต่ได้มาไม่ขับ งงไหม
อยากได้มาไว้ในครอบครอง
อยากได้อะไรครอบครองแต่ไม่อยากขับขนาดบอกให้มันไปเลื่อนรถมันบอกกูว่าไปมึงเลื่อนให้กูหน่อย
เฉยๆ เออ
เมื่อวานก็มีคนเลื่อนรถให้
ยังไง
แล้วเขาก็ถามว่าโทษทีนะสิ่งที่อยู่ในรถอะจะเก็บเอาไว้ให้ใครที่บ้านขายหรือเปล่าเขาใช้คำนั้น
มันมีอะไรวะขอดูได้ปะไปดูเถอะ
อีเหี้ยโอ้โหมึงเลียวไปปะ
มึงมันมีเปลือกกล้วยแล้วก็
โอ้ my
ขอเปลี่ยนชื่อได้ปะขอเปลี่ยนชื่อจาก
god
Bumblebee เป็นเจ้าแม่ขยะ
เอาจริงๆกูคิดว่ากูอะจะเก็บรถให้มันดูดีหน่อยแต่ว่า
กูขอฟ้องมึงไม่มีสิทธิ์พูดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะทุกครั้งที่เวลารถกูมีเนะขึ้นมาเนะจะทิ้งร่องรอยอารยธรรมทิ้งไม่ในรถกู
อย่างเช่น
จะเป็นแก้วน้ำบ้าง
เออ
ขวดน้ำบ้างทิชชู่บ้าง
ทิชชู่มีไหมเออ ทิชชู่ กูเคย
แต่มันมีครั้งนึงที่กูจำได้ติดตึงตาเลย
เออ
อะไร
อีฉัดขึ้นรถมาแล้วฉัดก็พูดว่ามึงรถมึงว่ามันสกปรกไหมกูบอกก็ไม่นะแต่มึงมีกาแฟที่มันเน่าแบบเป็นฟอง
มา
อี
ขึ้นอยู่แล้ว อยู่ในรถกูซึ่งมันอยู่ข้างหลังซ้ายซึ่งกูแบบคนเดียวที่ขึ้นมานั่งมัน
คือมันอ่ะโอเคกูจะคุยละเอียดทีละมุมเลยนะ
มา
ได้
มาถุงเท้าอย่าแตะนะมึงอันนั้นคือเปลือกกล้วย
แล้วก็มีถุงเท้า เปลือกกล้วย
เปลือกกล้วยขวด
ขวดน้ำ
มึงว่ามันมีถังขยะในรถปะ
กูว่ามันไม่มี
กูว่ามันไม่มี
มึงมีกันเหรอ
มี
อ่ะมาดู
ดูต่อ
มีแว่นจำนวนมาก
ทำไมต้องมีก่อน
เพื่อ เวลาขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยอุ้ยเหี้ยซวยชิบหายละวันนี้ดูโล่งมากเลยเห็นปะเพราะว่ารีบก็จะต้องเอ้ยวันนี้เป็นสีชมพูดีกว่าอย่างเงี้ยนี่คือแว่น60
อืม
บาทที่ซื้อเตรียมไว้เยอะมาก
พกแว่นตลอด
พกตลอดก็คือเอาไว้คาดผม60 บาทกับของแพงรวมๆกัน
ทำให้แม็กควีนดู60 บาท
แม็กวิน
แต่จริงๆแล้วไม่เท่ากันนะ
อันนี้40 บาทภูมิใจเสนอเวอร์
มึงใจเย็นนี่สรุปเป็นรายการรีวิวแว่นเหรอคะ
อ๋อโอเคโทษ
โอเคมีพราด้าด้วยที่ดูเหมือน40 บาทโอเคแล้วก็มีของของตัวเอง
อ่ะต่อ
ไว้ห่ม
อ๋อมีผ้าห
อ่ะแล้วก็มี่
น่ารัก
ม
ขอโชว์ก่อน
เพราะว่าเป็นคนขี้หนาวแล้วก็มีหมอน
เป็นคนขี้หนาว
เผื่อนอนในรถ
อืม
อันเนี้ยจะคือจุดที่กูนั่งจริงเพราะว่าเวลามีคนขับให้ไง
เพราะมันไม่ขับเองไง
กูนอนเนี่ย
อ๋อ ก่อนจะไปข้างหลังกูอยากดูฝั่งคนขับ
ทำ ไปดูฝั่งคนขับ
อ่ะโอเคไปดูฝั่งคนขับ
มึงเปิดเลย
ฝั่งคนขับโล่งมาก
มันยังไม่หมดกับแว่น
มึงมันเป็นคนชอบแว่นมากอ่ะแล้วแน่นอนก็ต้องมีแบบเล็กน้อยแล้วก็ต้อง
หนังยางหนังยาง
มีเงินนิดหน่อยอ่ะ
มี เศษเงินหมดแล้วเหรอไม่มีเกะไม่มีอะไรเลยเหรอ
ข้างหลัง ไม่มี
ในเกะมีอะไรไหม
ไม่รู้ว่าลองเปิดดิไม่เคยเปิดเลย
ไม่รู้ด้วย
เฮ้ย first aid kit
ไม่มันแถมมาปะ
เมื่อกี้มันพูดว่าไงรู้ไหมกูไม่รู้เลยอะแปลว่ามันไม่เคยเปิดเว้ย
ไม่เคยเปิดอ่ะข้ามไปข้ามไป
หุยมึงดูแทนมากเลยอะในเนี้ยเราดูสวยมากอะ
ในนี้
งั้นกูอยู่ในนี้ตลอดไปเลยได้ปะ
เออท่าดีนะโพสที่1 2 3อิจฉาอิจฉาอิจฉาโอเค
ขอดูข้างหลังเถอะ
ไป
โอเคอย่างแรกที่เห็นเป็นคนรักสัตว์ต้องมีอาหารแมวมีกระบอกน้ำที่ซื้อให้เพื่อน
อันนี้เพื่อนลืมไว้เอาคืนเพื่อน
เพื่อนลืมเพื่อนลืมเพื่อนลืม
อ๋อของกูขอบคุณนะ
ของเพื่อนลืมอ่ะมีหมวกอีกนอกจากแว่นอ่ะ
อันนี้คือ
เสื้อ
เสื้อเพราะเป็นคนขี้หนาวมากเวลาเข้าห้างต้องใส่เสื้อหนาวเหมือนดั่งว่าอยู่เมืองนอกเรามาตลกจริง
ประเทศไทยแน่หรือ
ลองต้องใส่ดิแล้วมึงจะดูแบบ dress up มากๆขึ้นมาเลย
ตีมมาแล้วพอใส่ตัวนี้เข้าไปก็จะดูแบบ
มึงมาจากประเทศไหน
เฮ้ยดูชิคมาก
เช็คปะ
ออกมาจากออดี้ก็คือแบบ
แต่ดูร้อนไป
ใช่แต่ทนนะเพราะอยู่ในห้างจะหนาวเลย
ร้อนปะ
ร้อนสัสๆเลยอะตอนเนี้ยอ่ะพอเอาออกนะคะก็ต้องมีเสื้อชิคๆหนึ่ง
มา
อันนี้คืออยู่มาหลายเดือนแล้วไม่เคยซัก
ยังไม่หมดเป็นคนชอบกินน้ำมากๆนอกจากขวดน้ำแล้ว
พยายามจะเป็นคนที่ไม่ใช้พลาสติก
แต่ข้างหน้าพลาสติกล้วน
มึงรู้ใช่ปะว่าขวดพวกเนี้ยเวลาที่มึงกินแล้วอะแล้วมึงไม่ได้ล้างอะมันจะมีกลิ่นอะไรบางอย่าง
มึงลองดมดิกลิ่นเหมือนแมลงสาบกูรู้
ไม่เอา
แล้วก็มี
อันนี้อีกกูว่าอันเนี้ย
โอโจโจชอบมากเลยเผื่อน้ำตาลตกในรถ
ซองใส่แว่น
ซองใส่แว่นเวลาแบบแว่นแพงๆลงไปต้องมีซองใส่อันนั้นขนมอีกไว้ซื้อให้เด็กเวลาเจอลูกเพื่อน
หมดยัง
อย่างแล้วก็มีตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไรเนี่ย
ตุ๊กตาซื้อให้คนอื่น
เทรนกันหน่อย
อ๋ออันนี้ให้คนอื่น
ให้คนอื่นดูท้ายกัน
ให้คนอื่น
มีถุงไปซุปเปอร์ที่
หลากหลายมาก
ร้อยวันพันปีไม่ไป
น่ารักปะใส่ได้เยอะมากใหญ่มาก
อันนี้คืออะไรหรอ
คือหมอนที่จะเอาไว้ใส่บ้านใหม่ อันนี้คืออะไรให้ไทย
คือสนับเข่า
อ่ะมึงว่าคืออะไร
สนับศอก
คืออะไร
อันนี้คือโน้ตซื้อให้แฟนซื้อให้เซอร์ไพรส์เป็นแบบเสื้อ crop ที่กูจะไม่ใส่
ที่มึงจะไม่ใส่
คอเซ็ตคือคอเซ็ตใส่เลยดิปลายผูกให้มาเลย
เข้าหรอ
ไม่เข้า
อ่ะดูต่อค้น
ผ้า
ผ้า
หัว
นิยามรถของเนะคือตู้เสื้อผ้าสอง
หมวกเมื่อกี้ว่ามีแล้ว
เออ
ไม่พอ
เชี่ยกี่อันละวะ
ไม่พอ
อันนี้กุญแจบ้านใหม่ที่ยังไม่ได้เข้าบ้านสักทีมาหลายปีแล้ว
ยังไม่พอเป็นคนชอบออกกำลังกาย ชุดออกกำลังกาย
อันนี้ความโง่กว่านั้นอีกเพื่อนซื้อมาฝากแล้วกดมาหลายๆซ้ำไปซ้ำมา
อ๋อมีสองตัวที่เหมือนกัน
อันนี้หมวกของคนอื่น
หมวกอีก
อันนี้หมวกกูทำให้
เป็นอะไรกับหมวก
แป๊บหนึ่งนะเนะมึงอ่ะพร้อมจะเปิดท้ายขายของใช่ปะ
ไม่แค่ลืมเอาลง
มีตุ๊กตา
อันนี้ไปซื้อให้โน้ตแต่กูยังไม่ให้โน้ต
ค่ะ
อันนี้แฟนคลับให้ยังไม่ได้เอาออก
มาเลย
อันนี้คือของที่ลูกค้าก็ฝากมาให้พวกมึงแต่
มึงไม่เอาให้กู
แต่ว่ามันต้องเปิดพร้อมกัน
อีกแล้วเหรอ
อาโน and Friends เพราะฉะนั้นไม่ใช่อาโนคนเดียว
นี่ไง
มี friend ที่ไม่ให้ friend สักที
อีกแล้วอ่ะมึง
ก็ไปมัวแต่ไปตีเทนนิส
อ่ะโอเค วันนี้ให้พวกกูด้วยนะ
สรุปก็คือมีทุกอย่าง มีเสื้อผ้า มีขยะ มีของที่แฟนให้
ของที่เพื่อนให้
ของเพื่อนด้วยที่ไม่ให้เพื่อน
อันเนี้ยเดี๋ยวจะให้แล้วคืองี้มันมีความพิเศษของกล่องนี้นะคะ กล่องเนี้ยมาจาก 9Beauty พวกมึงรู้จักปะ
รู้ กูไม่รู้
9Beauty เนี่ยอยู่ใน CJ More ที่มีอยู่ทุกที่ในซอยบ้านกูเนี่ยมี2 CJ More ละในนั้นน่าจะเป็นโซนสีชมพูแบบอลังคือถ้ามึงเดินเข้าไปจะโดนดูดแน่ๆ เพราะจะมีของเครื่องสำอางนานาชนิด แต่วันนี้เขาพิเศษมาก เขาจะเอาของที่สุดปังที่รวมแล้วว่าผ่าน Nine Award
มาให้พวกเรา
มาให้พวกเราไปเปิดดูโอเคแล้วความพิเศษก็คือต้องเปิดพร้อมกัน
หนักเหรอ
ก็ของมันปังมากมันเยอะมาก
พวกเธอน่ารักจัง
ตามพี่มา
ไปอยู่ค่ะ
ว้าวไฮโซโบใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากจริง
แกะ
ตำตำ
ต้องยังไงอะ
เฮ้ยน่ารักอะเขาทำน่ารักมากเลย เฮ้ย
นายบิว
นายบิวตี้
อ่ะเปิดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
น่ารักอะมีผีเสื้อ
น้องว้ายน้องยังมีชีวิตอยู่
คือกูจะบอกก่อนนะว่าจริงๆ CJ More มีแถวบ้านกู แล้วกูรู้จักมานานมากแล้วตรง part ของ 9Beauty แล้วมันก็จะขายเครื่องสำอางที่ฮอตฮิตมากๆ มึงรู้ไหมว่าหนึ่งในของที่เขาขายเยอะมากที่สุดคือครีมซองเว้ยที่เป็น sachet
อ๋อ
อันแบบเยอะจริงๆ
เขาดังเรื่องครีมซอง
ใช่ แล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาส่งมาให้นะยิบมึงฟังให้ดีๆ 9Beauty Award 2024 นะจ๊ะ
คือ
เขาบอกว่าเป็น more beauty คอนเซ็ปต์เราภูมิใจมากๆ ไอเทมเด็ดสุดปัง มีเยอะมากๆ
คือรวมอยู่ในนี้
อยู่ในนี้อันที่ดีที่สุดในปี 2024 ที่เขาเลือกมาแล้ว แล้วเขาเอาทุกอย่างมาให้เรา
อันนี้เราขอบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าอยากซื้อเครื่องสำอางแล้วไม่ต้องเข้าไปในห้างใหญ่ให้เล็งหา CJ More ซึ่งมันจะมีอยู่เยอะมากเชื่อหรือไม่ว่าเขามีถึง 1,200 สาขาทั่วประเทศ
ผิดจากเพื่อนมากที่สุด 1,300 สาขาจ้ะเพื่อน
เพิ่มอีก 100
เยอะมากเลยอะ
เพิ่มอีก100จ้ะเพื่อน
เลยเหรอ
item ตัว top ที่นักช็อป must have
โอ้ยอันนี้คือ sachet
ไอ้ อันนี้โคตรเจ๋งเลย Queen of Sachet 3 ที่สุดแห่งปีโอ้ยกูชอบอันนี้มากๆมึง Clear Nose SPF 50 กันแดดสูตรน้ำผิวใส
Clear Nose
เอ้ยน่ารักก็
น่ารักเนาะอันนี้ดีอ่ะ
มีครีมซองที่ได้3อันดับนะคะ
ยิปซีมึงน่าจะชอบ
กูชอบมากเลยอ่ะ เออกูชอบอันนี้กันแดด
เฮ้ยกูชอบนะถ้าเกิดใครรู้สึกอยากลองครีมซองลองว่าเราจะแพ้ไม่แพ้อะคือให้ไปที่นี่
อันนี้ดี
เฮ้ย
เฮ้ยเยอะมากใหญ่มาก
มึงของเยอะสัตว์
คือในนี้เขาบอกเนะมาอยู่แล้วว่าเขาจะมีสินค้าที่ติด top ของเขาแบบ16สินค้าที่ติด Nine Award เลยนะ
มึง
โ
กูขออันนี้ก่อนได้
มึง
ห
ป่ะอันนี้คืออันที่กูชอบมากๆ
อันนี้อะไร
Maybelline Matte Fit Me สี Warm Nude 128 กูใช้อันนี้อยู่แล้วมึง
มึงใช้อันนี้อยู่แล้วเหรอ มึงอันนี้กูใช้อยู่แล้วค่ะนีเวีย
เซรั่มบำรุงผิว Bright Super C 320 ml
ไปเขาเป็นคนเป๊ะ
ไม่ได้ เราต้องเป๊ะ
มากๆไหนถ้าชื่อเต็มๆเขาคืออะไรนะ
นีเวียเซรั่มบำรุงผิว Bright Super C 320 ml
มึงชอบอะไรเดี๋ยวให้ไปขายให้
กูชอบแป๊บนึงนะเฮ้ยอันนี้กูใช้ตั้งแต่เด็กเลย
นี่ อุ้ยอันนี้ น่าดีมาก
อันนี้กูใช้ตั้งแต่เด็กจีริงๆ
อันนี้ด กูใช้ตั้งแต่วัยรุ่นเลยมันเป็น
อันนี้ดี
cleanser มึง Clean and Clear
ไม่ได้มึงต้องพูดแบบโฆษณาแบบไอ้ปาย
กูทำได้
อ่ะ
มา
กูชอบมากกูใช้ตั้งแต่เด็ก Clean and Clear เจลล้างหน้า Essential 150 ml
ML
ถูกปะ
ถูกเก่งมากพูดเก่ง
เชี่ยไม่แต่นี้ดีจริงๆทุกคนต้องเคยใช้เว้ย
อันนี้ดีอันนี้ใครๆก็ต้องเคยใช้มึงมันมีอีกหลายอย่าง
มึงกูเอาไปเลยนะกูเอาอันนี้อันนี้เขา
ที่ทำสีผมหมอ
ใช่อันนี้ก็ดัง
มีแป้ง
แย่งได้
มึงอันนี้ดีนะถ้ามึงชอบไบรท์
แย่งได้ปะ
อุ้ย micellar อุ้ยของเยอะเกินอุ้ยอยากได้มาสด้วย
นี่เลย มึงเอามาไปเลย
อันนี้อะไรอ่ะพี่ปาย
มาสคาร่ามาสคาร่า
ดีปะ
ดีจัดจัดอันนี้ดีจัดจัด
กูเอาอันนี้
หนูขออันนี้ได้ไหมคะ
ได้
ให้เซียเลยอ่ะให้เซียนี้ด้วยให้นี้เซีย
อ่า
อุ้ยสีน่ารัก
ด้วย
ทำไมสีน่ารักจังวะ
อ่ะ
สีน่ารักจังโอ้ยก็มีดินสอเขียนคิ้วมีหมดแล้วครบทุกอย่างมึงเยอะม
อันนี้อะไรเขียนคิ้วหรอ
ชอบอ่ะดูไป
าก
อะไรอ่ะมึงทำไมมึงได้เยอะสุดแป๊บ
สิ
เอา
นึงมึงจะย้อมผมหรอมึงไม่ยอมหรอกสีแบบนี้ไม่เข้ากับมึงเข้ากับกู
กูจะย้อมผม อ่ะงั้นกูเอาอันนี้เพิ่มไป
อุ้ยอันนี้กูใช้
ไม่เอางี้
อ่ะต่อไปนะคะเป็นการ
เดี๋ยวยังไม่ต้องแย่งกันวันที่5กันยานะเขาจะมีไลฟ์ TikTok 2 ทุ่มถึง4 ทุ่มคือรวบรวมทุกอย่างให้เป็น must have item แล้วก็ดีที่สุด
ว้า ว
Nine Award ที่เราถือแบบนี้เลยใครกำลังจะเติมของอะไรเงี้ยอดใจรอก่อน
กูชอบมากพวกของ must have แล้วเป็นลายแล้วส่วนใหญ่มันจะเอามาลดเว้ยแล้วเป็นของปังที่สุด
ใช่ ลดแถมอีกราคาแบบหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะจริงๆอะไรที่มึงไม่เอา
เราไปเปิดรถยิปดีกว่าน่าจะไม่มีอะไรเลยแล้วก็เอาของพวกเนี้ยไปใส่ในรถยิปปะ
โอเค
มึงให้คำนิยามรถมึงดิ
ถ้ามึงคิดว่าตู้เย็นกูของน้อยแล้วรถกูก็เช่นกัน
คือยังไงอ่ะเหมือนรถโชว์ในโชว์รูมเหรอ
มันแทบไม่มีอะไรเลยอ่ะมึงมันโล่ง
ถามหน่อยว่ามึงใช้รถยี่ห้ออะไรจ๊ะ
BMW ค่ะแล้วหนึ่ง
ทำไมถึงเป็นคันนี้จ๊ะ
เพราะว่าเป็นคันที่จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะพ่อกูอ่ะเขาเคยขับ X3 ตอนอยู่อเมริกาแล้วกูรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเป็นรถในความทรงจำมันเป็นรถครอบครัวที่กูรู้สึกว่าเท่มากรถทุกคันที่กูเคยขับมาจะเป็นทรงนี้หมดเลยจะเป็นแบบเหมือน
เออ เออ เออ
SUV
เออ
อันนี้เป็นรถยุโรปคันแรกที่เคยใช้
ว้า
ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยจะซื้อเป็นรุ่นประมาณคล้ายๆกับที่พ่อเคยขับ
เอ
แต่ว่า X3 อะแพงเหลือเกิน
อันนี้คือ X อะไร
อันนี้ X1 อ่ะให้มึงค้น
X เริ่ม
มึงดูโทนรถกูดิ
ว้าว ขนาดน้ำเขายังดูแบบบริสุทธิ์
แล้วอันนี้คืออะไร
ขนมคลีนอีอ่ะ
มึงอันนี้อร่อยนะมึง
ของเนสะอาดกว่านะ
ใช่ กูไม่ล้างไง
ของกูก็ไม่ล้างเหมือนกัน
โอเคมีพระ มีน้ำหอม อ๋อที่เขาให้นี่ค่ะ ครั้งที่แล้ว
กลิ่นเดิมกูซื้อกลิ่นเดิม
คีรติ มีปากกาพัดลมปืนไหมนะ ไม่มี
กุญแจ
กุญแจที่ตกอยู่ไหนตกอยู่ไหน
มันไม่ได้ตก
แล้วก็มี
เป็นการตั้งใจ
มีล็อกค่ะ
อ๋อ มันเป็นทางนี้
ใช่
อ๋อ
แล้วก็มีที่จุ๊บไว้แบบเป็นคนทำเผื่อคนทำคอนเทนต์ในรถ
ขนาดกุญแจยังเป็น feel black and white เลย
เออใช่มินิมอลสุดๆไปเลย
อันเนี้ยประหลาดสุดแล้ว
ที่อยู่ใน
เพราะว่ามึง
เพราะว่าอีเน
ซื้อให้ไง
แล้วก็มีกระเป๋าใส่ของ
โอ้แล้วก็มีน้อง
อันนี้ชื่ออะไร
น้องบลู
รู้สึกสกปรกมาก
ใช่รู้สึก
ทำไมวะ
น้องบลูมีหน้าที่นะมึง
ทำอะไร
คือเมื่อก่อนอะกะว่าจะเอาน้องอะมาเหมือนแบบกอดตอนรถติดแบบอะไรอย่างเงี้ยปรากฏไม่เมื่อยหลังมึงแก่แล้วไอสัตว์แล้วทีเนี้ยหลังกูด้านเนี้ยมันจะโค้งกว่าอีกด้านหนึ่งกูก็จะเอาน้องอะมายัด
อ๋อ
ด้านซ้ายแล้วก็นั่งขับรถไปเรื่อยสบายสัสๆแล้วก็ช่องที่น่าจะมีประโยชน์ที่สุดอะคือช่องนี้เว้ยตอนแรกกูอะไม่รู้ว่ามันแบบมีอยู่เว้ย
เฮ้ย
มันเป็นช่องเล็กกูจะชอบใส่เหมือนแบบเนี้ยแว่น ซึ่งเป็นแว่นสายตา เพราะว่าอะไร
Very minimal อะ
แก่ กลางคืน ขับรถมองไม่ชัดแล้วจ้ะ
เป็นช่องที่เล็กมากจริง
ยาดม เพราะว่าตอนนั้นเป็น panic เราต้องติดยาดมที่เช็ดแว่นเวลาแว่นมัวมีปากกา
อันนี้เป็นปากกาแมวถังขยะซื้อที่ไหนหรอ
ในออนไลน์ก็มีเยอะแยะมึง
ผ้าห่มมัฟฟิน
ผ้าห่มที่กูไม่ได้เอามาห่มก่อนเนะจะมานั่งอ่ะ กูจำได้ว่าน้ำกูอ่ะไม่มีทางอยู่บนพื้น
เวอร์
กูจะเอาน้ำไว้ตรงนี้ แล้วไม่รู้จริงไม่จริง เขาบอกว่าการทิ้งน้ำไว้ในรถอ่ะอันตรายมึงเคยเห็นข่าว
ใช่กูเคยเห็นข่าว
กูก็เลยเอาผ้าห่มอ่ะเอาคลุมน้ำ
ไปดูข้างหลัง
ไปดูท้ายยังไง
สกปรกมากๆเหมือนกันนะ
เชี่ยเรียบร้อยแบบ oh my god
ก็มีของที่เอาไว้ช็อปเฮ้ยใหญ่เหมือนกันนะ
ยิบมึงซื้ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตที่ถึงขาเลยเหรอ
ไม่ใช่ถุงซุปเปอร์มาร์เก็ตถุงย้ายบ้านถุงบริจาคของ
แต่เธอย้ายนานแล้วนะ
ไม่กูกำลังจะขายคอนโด
อ๋อ
กูก็เลยจะเหมือนแบบเอาไว้ใส่ของที่จะทิ้งบริจาค
แล้วก็มีรองเท้าที่มินิมอลมาก
นี่เป็นรองเท้าที่ยิบไม่เคยใส่ถุงเท้าเลย
ๆ ใช่
ใช่
มีร่ม
แล้วก็มีหน้ากาก
หน้ากากอนามัย
ว้าว รถเขาสบายมากเลยเข้าไปนอนได้เลย
อ่ะเข้าไปอยู่ในนั้นเลยนะ อ่ะ bye bye นะเน่ bye bye นะ
ไปดูรถไปกันต่อเถอะ
กูให้นิยามว่าเป็นรถอเนกประสงค์และเป็นรถนักกีฬา แค่พูดก็รู้แล้วว่ามันจะมีอะไร
กูเชื่อ
คือพี่ปายเนี่ย ตั้งแต่ What's in my bag แล้วเขาเป็นสายที่เรียกว่า practical ขั้นสุด
มึงให้มึงจินตนาการว่ารถกูมึงจะจินตนาการว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น
มีถุงกอล์ฟมีไม้เทนนิส
มีรองเท้า
มี first aid มีกรรไกรแน่ๆ มีแหนบ มีแหนบ
มีที่ตัด belt มีที่ทุบกระจกเผื่อรถตกลงมาในน้ำแล้วทุบกระจกออก
มีไฟฉาย มีไฟฉาย
ไปดู
อ่ะรถรุ่นนี้ยังไง
เป็น Toyota Cross ธรรมดา เพราะว่าสามีขาย
แค่นั้นเลย
ทำไมต้องรุ่นนี้ล่ะคะ
เออ เพราะว่ากูใช้ของเยอะมาก ก่อนหน้านี้กูใช้รถเบนซ์แล้วกูรู้สึกว่าเวลาจะไปเช็คอะไรต่างๆ มันเสียเวลา กูก็เลยจะซื้อรถใหม่ กูก็เลยโอเครุ่นนี้ออกใหม่ กูรุ่นไหนก็ได้ เพราะว่าคือกูเอาความสะดวกแค่นั้น
เขาเป็นอย่างนั้นจริง
ป่ะรถกูมันเยอะทุกฝั่งเลยอะมึงจะเริ่มจากฝั่ง
เอาฝั่งคนนั่งก่อน ฝั่งคนนั่งคนนั่ง
ฝั่งคนนั่ง
ไปไป
ชันชันชันโอ้โหโอ้ยเดจาวูไม่ต่างจากเนเท่าไหร่เลย กูพูดเลย
สกปรกคนละแบบ
อันนี้จะเป็นรองเท้ากอล์ฟคู่ที่หนึ่ง อันนี้ไปงานมาวันนั้นก็เลยใส่รองเท้าส้นสูง อันนี้รองเท้าเทนนิส
เอาจริงๆ แล้วทุกอย่างราคาแพงแต่ทุกอย่างโดนเหยียบหมดกัน
ถูกต้อง
เขาก็เป็นคนที่กินน้ำเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้โดยมากเนี่ยไม่ใช่กูจะเป็นคนอื่นที่มานั่งรถกูถึงจะเอาไว้ฝั่งนี้
นี่มีตรงตูดด้วยมีตรงนี้ด้วย
ใช่
มี
ใช่ อันนี้จะเป็นอันที่กูจะเอาออกไปทิ้ง แต่ยังไม่ได้ทิ้งเฉยๆ ในนี้ของกูน่าจะไม่ค่อยมีอะไร เอกสารต่างๆ
อันนี้ใช้แล้วหรือยังจ๊ะ
ใช้แล้ว
อิวกูชอบมากไปจะชอบมีกระดาษเช็ดมัน มึงเคยเจอปะใครวะที่จะมีกระดาษซับหน้ามันที่ใช้ได้สดถึงหยดสุดท้ายได้ขนาดเนี้ย
มันยังไม่หมดเลยก็ต้องเก็บ
มึงนี่แผ่นแผ่นสุดท้าย
ไว้ก่อน
ใช่ปะมึงดึงมาดิอะแผ่นสุดท้ายจริงๆเฮ้ยขอได้ปะวะ
แผ่นสุดท้ายจริง
ขอสักหน่อยดิ
กูเอาเสี้ยวกลางแล้วมึงเอาเสี้ยว
เออขอบคุณขอบคุณที่ซับหน้าเป็นหลักไอ้ป้ายเรื่องเหลืออีกข้างหนึ่งอะเอาปะอุบาทอะ
ในนี้มีอะไรอีก
โอเค อันนี้อะไรอะ
อันนี้คือดินสอเขียนคิ้ว ดินสอเขียนคิ้ว ไฮไลท์ตรงหัวตาที่ไม่ได้ใช้แล้วนะ
เฮ้ยทิ้งเหอะอุบาทเอาจริงๆไปอุบาทกับกูนะ
ช้อนส้อมก็ต้องมีเพราะว่าชอบกินอาหารในรถ
ช้อนส้อม ใช่มีอันนี้เป็นกรรไกร
อันนี้กรรไกรเหรอ
ไหนไหนเปิดออกมาดิ
เป็นอย่างงี้
ว้าว เอาไว้ตัดอะไรเหรอถามหน่อย
เผื่อเวลาซื้อรองเท้าใหม่แล้วอยากใส่เลย
กิเลสล้วน
เลดล้วน
ไม่ได้อะไร
แล้วก็มี
อันนี้เขาแถมมาชัวร์ว้าว
มีแป้งจำนวนมาก แล้วก็มี
อันนี้แป้งยังใช้ได้จริงปะ
ใช้ได้จริงใช้ได้จริง
ในมือเผื่อตาเลอะ
เฮ้ย กูเพิ่งรู้นะเว้ยว่ารูสองรูเนี้ย สามารถใส่ได้เยอะขนาดนี้เหรอวะ อย่านะ อย่านะ
อันนี้เป็นทีไม้กอล์ฟที่จำเป็นต้องใช้
จิปาถะนะ
อันนี้มีแว่นต่าง
เขาเป็นแฟนคลับอโนะจริงๆเราซึ่งนานมากแล้วนะเขายังมี
ๆหน้ากากอนามัย ใช่ หน้ากากอนามัยกูยังเก็บทำใจทิ้งไม่ได้จริงๆโทษที แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นิดหน่อย
อันนี้เขาทำที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นแต่ว่ามึงความโง่คืออะไรวะตัว N มาผิด โง่เป็นควาย
เอาตัว Z มาแทนตัว N เลยเป็นสีซัง
สีแจงสีแจง โอเคอันนี้เทียนวันเกิด
ว้า ว
คือทำไม
เอาไว้ happy birthday กระทันหัน
เพื่อเวลามีใช่เผื่อเวลามีแบบเอ้ยจะ happy birthday ไม่มีเทียนเพราะเทียนเป็นอะไรที่หายากมาก
โอเค แล้วก็อันนี้อะไร
หนักมาก
เงินเหรียญทั้งหลาย
เหรียญ
เขาเป็นคนเดียวที่เก็บของชำร่วยงานแต่งและใช้จริง
ของเพื่อนและใช้จริง
แล้วแน่นอนเขาเป็นคนแปรงฟันเขาเป็นคนแปรงฟันนะ
เผื่อเวลาไปหาหมอฟันแว่นนี่แว่นนี่แว่นแว่น
แว่นอีกหน้ากากเผื่อคนอื่น
เชือกรองเทา
เชือกรอง้เท้า
เป็นสีฟ้าเผื่อวันนั้นใส่สีฟ้าไงอันนี้เป็นแบบพวกเอกสารใดๆเอกสาร
เอกสารใดๆเนี่ยทิ้งไหม ทิ้งไหม
ทิ้งบ้างเหอะ
ใดๆพยายามจะทิ้งอยู่มีน้ำหอมทีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟตีกอล์ฟอยู่ทุกที่รู้แล้วว่าเขาตีกอล์ฟ
บอกว่าเป็นนักกีฬากูบอกแล้วเป็นนักกีฬาอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นถุงใส่ลูกกอล์ฟเหมือนกัน
รู้แล้วรู้แล้ว กันแพ้
เพราะเวลาไปเล่นกีฬา
ใช่
จะมีคนบาดเจ็บ
เจ็บเสมอ
บาดเจ็บบาดเจ็บ
ดูแล้วดูฝั่งนู้นแล้วดูฝั่งนู้นแล้วดูข้างๆข้างๆอีฟ
มาดูช่องนี้มาดูช่องนี้ มันจะมีข้างๆแก้วสแตนลีย์ที่ถ้าซูมเข้ามาจะมีรอยลิปสติก
ข้างไอ้
อันนี้คือเพิ่งไปตีกอล์ฟมา
แล้วก็ในนี้ก็มี
เผื่อเมื่อกี้สี
เมื่อกี้ สีฟ้าอันนี้
ฟ้า
สีชมพู
สีชมพู
กูต้องทิ้งบ้างแหละ
ผ้าอนามัยแบบ
แบบใหญ่ วันมาน้อย
มาน้อยเป็นคนชอบทิชชู่มากๆ
ทิชชู่
มันคือทิชชู่แถม
ไม่เพราะว่าเวลาแถมมาปุ๊บอะกูก็จะยัดไว้ตรงนั้นเลยยัดเลย
ฟีโอล่าคลินิก one team one goal
เขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาเลยต้องมี
แล้วเป็นยาดมยาดม
เขาก็เลย หมดแล้วสำหรับช่องนี้ไปดูข้างหลังกันเถอะมึงอีเหี้ยขอโทษที่ต้องอุทานเยอะอะไปมึงเข้ามา
แล้ว
present เลย
ข้างหลังก็จะมีเสื้อผ้าก่อนหนึ่งเผื่อจะไปงานสูทที่เป็น
เออ
smart casual ได้
เออ
จะมีรองเท้ากอล์ฟ
อีกจำนวนมากเหรอ
อีกหนึ่งคู่รองเท้าออกกำลังกายเผื่อวันนั้นอยู่ดีๆแบบจะออกกำลังกายคือกูเวลากูไปแต่ละทีอะกูไม่ได้ไปแค่ออกกำลังกายชนิดเดียวมึงเข้าใจไหมเวลากูไป
อืม
sport club บางทีกูเล่น weight ก่อนเสร็จกูตีกอล์ฟกูก็เลยจะต้องมีรองเท้าหลายแบบ
อ่าฮะ
แล้วก็มีรองเท้าที่ลูกค้าให้มาถ่ายคราวที่แล้วพวกนี้นะไม่ได้กิน
แล้วก็ข้างในมีรองเท้าซ่อนอีกนะ
เรื่องอันนี้เป็นเสื้อตีกอล์ฟสำหรับกันฝนเวลาตีฝนตก
ก็คือต้องติดไว้ตลอด
ใช่เพราะช่วงนี้ฝนตกกูก็เลยจะพกไว้อันนี้เป็นถุงที่เวลากูจะใช้เวลาไปออกรอบหนักมากๆ
เออ อายิบลองถือดิหุยยกไม่ไหวอ่ะ
ยกไม่ขึ้นมึง
หนัก มากจริง
อันนี้มีอะไรบ้างเหรอในถุงเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ๆมีลูกกอล์ฟมีสเปรย์เย็นมีกันแดดอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มียากันยุงเผื่อไปออกกลางคืนสเปรย์กันแดดมีหลายอันมากอันนี้คืออันที่กำลังจะทำก็
เออ
test เอาไป test ด้วยอะไรเงี้ย
ว้าว
ก็จะมีแว่น
โอ้ไอไม้เทนนิสอีก
อันนี้
มีไม้เทนนิส2อันมีถุงสำหรับใส่ของไปตีกอล์ฟอีกเหมือนกันแต่ว่าบางวันถุงเนี้ยมันไม่พอมันเล็กเกินกูก็
อะไรอีกอะ
ก็เลยต้องมี
มีถุงใหญ่แทน
ข้างหลัง
ข้างหลังเนี่ยกูแอบกลัวนิดนึง
มึงกลัวเหอะ
กูพร้อมละเริ่มเลย
ปัง
เฮ้ย
โอ้ my god
อย่างแรกคือกูจะมีถุงกอล์ฟที่หนักมากๆ
อยากให้ยิบลองถืออ่ะ
กรอกไม่ใช่ อย่างนี้หรอ
อย่าตีเลยกอล์ฟยิบอ่ะ
ได้อยู่นะหนักมากจริงๆแบบแย่ถุงหนึ่งอันนี้คือถุงสอง
กูไม่ตีกอล์ฟกูไม่ตีกอล์ฟ
ถามหน่อยดิทำไมคนเราต้องมีหลายๆถุงหรอ
กูจะเอาไว้ไปซ้อมแค่ 3-4 ไม้กูก็จะเอาแบ่งใส่อันนี้แล้วก็ยกไปแบบนี้จะได้ไม่หนักมาก
เออ
มาที่เหลือเนี่ยจริงๆแล้วเรียกว่าเหมือนของที่ถูกโยนไว้
ถุงกอล์ฟ
ขยะเหมือนกันนะ
ล่ม3 อัน
มีอันนี้อีกซ้ำไปซ้ำมา
และอันนี้ก็คือรองเท้ากอล์ฟอีก มีถุงมือแต่ถุงมือไม่ค่อยชอบเพราะว่าเวลาไปตีกอล์ฟมันร้อนมาก
ทำไมต้องมีอันนี้เหรอ
บางทีอ่ะมึงต้องเอาอันเนี้ยหนีบเอาไว้เว้ย
หนีบไว้ที่ไหน
หนีบเอาไว้ในรถไงรถกอล์ฟ
ตอนนี้กูร้อนมากเลยขอหนีบหน่อยดิ
ไม่ได้รับแบตมันหมดสิ่งที่กูเยอะที่สุดคือลูกกอล์ฟเว้ยมึงดูลูกกอล์ฟหลัง
ไหนดูดิ
นี่ลูกกอล์ฟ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 และลูกกอล์ฟ
ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟ
อันนี้เป็นก้านไม้กอล์ฟกู
อันนี้อะไรหรอ
อ๋อเอกสารที่ไปเรียนมา
เขาจะทำอะไรบ้าง คือพี่ปายกำลังจะทำเบลล่าบลิสนะคะ คือที่เขียนคิ้วที่ปังสุดๆอยู่แล้ว
เขียนคิ้ว
และก็ตะกี้ดูในถุงกอล์ฟนางเผลอพูดมาว่าจะทำสเปรย์คิ้วกระแดดเนาะ นางจะลองอยู่และตอนนี้ก็หยิบออกมา
ใช่ใช่
จะทำอาหารแมวอีก
อ่านมาไปเรียนมาก่อนหมดแล้ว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 
จะขายอะไรอีก คือกูรู้สึกว่าจริงๆแล้วกูไม่ใช่คนที่สกปรกที่สุดมึงเห็นด้วยปะยิบ
กูเอง
กูรู้สึกว่ากู
เป็นคนที่สกปรกที่สุด
รักและภูมิใจในรถของตัวเองมาก
อ่ะโอเค
โอเค
หวังว่าทุกคนจะชอบ What's in our car ของพวกเรา3คนนะคะ
ถูกต้องค่ะ
3 คน3 สไตล์จริงๆ เฮ้ยสอนหน่อยเถอะ พวกมึงอะคลีนรถกันคือกินอะไรเสร็จอะทิ้งเลยทุกๆวันไหม
กูทิ้งแต่ยกเว้นน้ำ
อย่าพูดไปอย่าพูดนะ อันนี้อ่ะยิบเล่า
โอเค
กูจะมีขยะอันเล็กๆเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันเต็มก็คือเอาไปทิ้งครั้งหนึ่ง
มึงจะได้ทิ้งเลย นี่แหละรถของพวกเรารถของคุณเป็นยังไงบ้างสะอาดรกแค่ไหนอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มานะคะ
หรือมี item อะไรที่บอกว่าพี่คะอันนี้มีประโยชน์มากๆที่จะใส่ในรถ
กับรถเรา
เออดีดีดีพิมพ์
นะพิมพ์
เออ
มา
เข้ามาแล้วก็อย่าลืม
5 กันยา
TikTok 9Beauty ไปดูซะเผื่อจะได้แบบเราจะได้อะไรที่เจ๋งๆที่สุดในปี
เพราะว่าเขาปังจริงๆ
2024 นะคะแล้วก็ฝาก
เพ
9 Beauty ไว้ด้วยนะคะ
ราะว่าของที่นักช็อป must have อยู่ที่นี่หมดแล้วใน Nine Beauty ที่ CJ More
ไปละ
บาย อันนี้ขอนะ เพราะว่าสีเดียวกับนาฬิกาน่ารัก
เฮ้ยว่าสีที่รายการจริง
น่ารักค่ะ